กับหนังสติ๊ก ดี ไอ วาย บ้านๆทำมือนะครับ หน้าตาแปลกๆนะครับ แต่เน้นว่ามันเข้ามือนะครับเมื่อมันเข้ามือแล้วอ่ะการกระชับและการใช้สมาธิอยู่กับง่ามและเป้ามันจะง่ายนะครับ สวัสดีครับน้องๆยามเย็นมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ซ้อมเป้ากันดีกว่า นี่นะครับ เป้าที่พี่ปุ๊ใช้ซ้อมวันนี้อยู่ที่ขนาด สี่เซนนะครับ โอเค ระยะ เริ่มจากศูนย์เลยนะฮะ ปึ๊บ สิบสองเมตรนะครับ ไล่ไปนู่นเลย แต่ยืนหลังแป้นตรงนี้นะครับ สิบสองจริงไหม เดี๋ยวมาส่องให้ชม ปึ๊บ นี่เลยนะครับ สิบสองเมตร ยืนหลังแป้นไม้นะครับ ขออนุญาตติดกล้องนะ อาจจะกลับนิดนึง โอเค ถ้าโดนเป้าในกล่องมันจะหมุนติ้วๆนะครับ วันนี้ใช้งานที่พี่ปุ๊ทำเองนะ ดี ไอ วาย by ช่างปุ๊นะครับ หน้าตามันจะตลกตลกหน่อย คุณภาพเป็นไงนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ เดี๋ยวลองชุดแรกสักสิบนัดก่อนนะ เหมือนเป็นการซ้อมจูนมือให้เข้ากับง่ามด้วยนะครับ สิบสองเมตรเป้าสี่เซน ฝึกสมาธิใจเย็นเล่นง่ายอย่าหัวร้อนนะครับ อ่า ตัวตัวนี้อาจจะเงียบหน่อยนะ ใช้สมาธิ โอเคครับ เริ่มนะ หนึ่ง สอง อ๋อ พลาดนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ชุดหลังห้านัดนะครับ สิบ โอ้ เร่งไปหน่อยเร่งไปหน่อย สิบนะครับสิบแล้ว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามโอเคสิบสามเต็มสิบห้านะครับพลาดไปสองนะครับกับหนังสติ๊ก ดี ไอ วาย บ้านๆทำมือนะครับหน้าตาแปลกๆนะครับ แต่เน้นว่ามันเข้ามือนะครับเมื่อมันเข้ามือแล้วอ่ะการกระชับและการใช้สมาธิอยู่กับง่ามและเป้ามันจะง่ายนะครับ โอเคถ้าใครอยากแม่นๆก็ลองทำดูนะครับขอบคุณครับ